คือคุณพ่อขวัญเนี่ยเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยแต่ว่าได้ความรักจากคนรอบข้างหมดทุกคนแม้แต่กระทั่ง นายผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ ขวัญไม่คิดว่าท่านจะมาหลายๆท่านอย่างเงี้ยค่ะแต่ ท่านก็มาโดยที่ แบบให้เกียรติคุณพ่อขวัญนะถอดรองเท้าขึ้นมาแล้วก็ มันเหมือนกับความรู้สึก ที่ขวัญจุกเลยว่าแบบอ๋อสิ่งที่พ่อขวัญให้ เหมือนกับสิ่งที่พ่อขวัญให้ความรักกับคนอื่นไปอย่างเงี้ยสุดท้ายคือมันไม่ได้หายไปไหน คนเหล่านั้นเขาก็จะกลับมาไม่ได้มาเพื่อขวัญแต่เขามาให้คุณพ่อขวัญ คิดถึงพ่อค่ะ ก็พยายามเข้มแข็งค่ะเพราะว่า เหมือนกับแบบตอนเด็กๆขวัญจะโซนเยอะมากอย่างเงี้ยขวัญก็จะหกล้มหกลุกบ่อยคุณพ่อก็จะบอกว่าไม่ร้องไห้เราเป็นลูกตำรวจเราต้องเข้มแข็ง ขวัญประทับใจคุณพ่อทุกอย่างทุกเรื่องอะ